ค่ะทุกคน ว้าวนะคะ ว้าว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 ไม่มานะคะ ทุกคนวันนี้ได้มาหกหมกนะคะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเก็บไม้ก่อนนะ ก็จะประมาณเดียวกันนะนี้ แล้วเวลาออกมานะคะ ไข่มันก็จะไม่แตกเลยค่ะ ไข่มันก็จะอยู่ ถ้าเราแกงเยอะเราก็ตักเยอะอย่างดิฉันนี่คือ มีแค่นี้ค่ะ ต้องตัก2ถุงเท่านั้นนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี้ ถ้วยก็หยดไปหยดมานะคะทุกคน <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราก็จะตักใส่นะทุกคน นี่นี่นี่ ดูวิธีการของเราค่ะ ไข่มดแดงค่ะ เราก็จะเทใส่ถ้วยนะคะนี่ <laughs> ที่เราได้ทำการแช่ไว้ เพราะว่าให้น้ำร้อนสตาร์ฟไว้ เราก็จะต้องเอาน้ำออกนะคะนี่ เทน้ำออกนะคะแล้วถ้าเราแกงเยอะเราก็ตักเยอะอย่างดิฉันนี่คือ มีแค่นี้ค่ะ ต้องตัก2ถุงเท่านั้นนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี้ค่ะทุกคน ว้าวนะคะ ว้าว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 มาก ถ้าเราแกงเยอะเราก็ตักเยอะอย่างดิฉันนี่คือ มีแค่นี้ค่ะ ต้องตัก2ถุงเท่านั้นนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี้ ไข่มดแดงค่ะ เราก็จะเทใส่ถ้วยนะคะนี่ <laughs> ที่เราได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะปึ๊บนี่เห็นไหมทุกคน ก็จะประมาณนี้นะนี่ ก็จะประมาณ นี่ค่ะ หมายความว่านะคะเราก็จะทำการลวกเขาไว้นะคะทุกมานะคะทุกคนวันนี้ได้มาหกหมกนะคะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเก็บไม้ก่อนนะ ก็จะประมาณเดียวกันนะ อยากทานเนาะค่ะเนาะอยากทานเราก็ออกมาทานนะคะ ทุกคน เรามาดูกรรมวิธีกันดีกว่าค่ะก็ใส่น้ำเย็นสักเล็กน้อยนะคะ แช่ไว้ล้างออกดีๆค่ะ แล้วค่อยใส่ถุงนะคะมาทุกคนมาเรียบร้อยนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ แพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่2ถุงเองนี่2ถุงเก็บไว้ทานคนนี่ ลวกเขาไว้ก่อนนะคะ นิดหน่อยค่ะ แช่ไว้ไม่เยอะนะคะ ไม่นานนะคะ วิธีของเขาล่ะค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำการนะคะ แพ็คเสร็จเป็นที่ ไม่ต้องคนทุกท่านใส่พอดีประมาณแกงนะคะ ว่าคิดว่าหม้อหนึ่งเราใส่เท่าไหร่นะคะ หม้อหนึ่งเราจะแกงเท่าไหร่นะคะ เราก็ตักใส่ประมาณนั้นนะคะ ทุกคนนี่ ลวกเขาไว้ก่อนนะคะ นิดหน่อยค่ะ แช่ไว้ไม่เยอะนะคะ ไม่นาน นะคะ ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอามาเทใส่เลยค่ะ ต้มน้ำไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ไม่ต้องคนเรียบร้อยนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ แพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่2ถุงเองนี่2ถุงเก็บไว้ทานเราแพ็คใส่ถุงกันนะคะ มาค่ะ ทุกคนมาค่ะมาค่ะ นี่เราก็ จะตักใส่ถุงแล้วนะคะ นี่คือทุกคนนี่ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ให้ ทำการแช่ไว้สักเล็กน้อยนะคะ ทุกคน เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ แช่ไว้นะคะ ทุกคน ใส่น้ำเย็นตับไว้ตับไว้นะคะ ทุกคน ใส่น้ำเย็นนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยทุกคน ใส่น้ำเย็นไว้นะคะ ถ้าเราเอาสดๆเข้าไปเลยนะคะ จะปรากฏว่านะคะ ปึ๊บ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  นี่คือนะคะ นี่คือไข่มดแดงนะคะ ทุกคน ไข่ตรงเนี้ย เขาจะฝ่อ เขาจะเริ่มแตกนะคะ ทุกคนนี่ เวลาเอามาแกะเรียบร้อยนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ แพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่2ถุงเองนี่2ถุงเก็บไว้ทานคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าใครอยากทำตามก็ทำได้นะคะทุกคน ถ้าใครมีเยอะๆก็เก็บไว้ทานได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ โอ้ว้าว ได้เยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว ขอ ได้มานะคะ ทุกคนวันนี้ได้มา6หมกนะคะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเก็บไม้ก่อนนะ ก็จะประมาณเดียวกันนะ ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอามาเทใส่เลยค่ะ ต้มน้ำไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ก็ใส่น้ำเย็นสักเล็กน้อยนะคะ แช่ไว้ล้างออกดีๆค่ะ แล้วค่อยใส่ถุงนะคะ มาทุกคนมาดูอย่างนี้ของเขานะคะนี่ ในช่องฟิตก็จะอยู่แบบธรรมดาธรรมดา ลักษณะไหนก็คือลักษณะนั้นเลยค่ะทุกคน คือทำกันเลย นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะ เทน้ำร้อนออกแล้วนะคะ เราก็ ใส่น้ำเย็นตับตับค่ะ ไข่มดแดงค่ะ เราก็จะ เทใส่ถ้วยนะคะนี่ <laughs> ที่เราได้ทานได้นานๆนะคะ ไม่ต้องทานตอนนี้ก็ได้นะ ตอนนี้ก็เราก็ยัง มีใช้มีสอยมีกินอยู่ ก็ไม่ยากอะค่ะทุกคนแต่พออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะอยู่ในสภาพนี้ค่ะ ตอนออกมานะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบเอาสดๆเข้าไปเลยค่ะทุกคน ไข่ตรงเนี้ย เขาจะฝ่อ เขาจะเริ่มแตกนะคะทุกคนนี่ เวลาเอามาแกะ ไม่ต้องคนไข่มดแดงค่ะ เราก็จะ เทใส่ถ้วยนะคะนี่ <laughs> ที่เราได้ตู้เย็นนะคะทุกคน โอ้ยได้เต็มถ้วยแล้วมั้งทุกคนเนี่ย ค่ะ ทำการแช่ไว้สักเล็กน้อยนะคะทุกคน เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะแช่ไว้นะคะทุกคน เราก็จะต้องเอาน้ำออกนะคะนี่เทน้ำออกนะคะแล้วมากเลยนะคะทุกคน เราก็จะทำการนะคะ เก็บใส่ สวัสดีค่ะทุกท่าน เรามาชมสิ่งนี้นิดนึงนะคะทุกคนว่าสิ่งนี้จะเป็นอะไรเนาะค่ะ นี่เลยค่ะ ทำการแช่ไว้สักเล็กน้อยนะคะทุกคน เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะแช่ไว้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกท่าน เรามาชมสิ่งนี้นิดนึงนะคะทุกคนว่าสิ่งนี้จะเป็นอะไรเนาะค่ะ นี่เลยค่ะคลิปนี้จนจบนะคะถ้าใครอยากทำตามก็ทำได้นะคะทุกคนถ้าใครมีเยอะๆก็เก็บไว้ทานได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมานะคะ ทุกคนวันนี้ได้มา6หมกนะคะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเก็บไม้ก่อนนะ ก็จะประมาณเดียวกันนะก่อนนะคะทุกคนสตาร์ฟไว้นะคะเพราะว่า ในบางครั้งอ่ะ เมื่อไข่ นะคะเขาถ้าสดแล้ว ถ้าเราแกงเยอะเราก็ตักเยอะอย่างดิฉันนี่คือ มีแค่นี้ค่ะต้องตัก2ถุงเท่านั้นนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ แพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีอยู่2ถุงเองนี่2ถุงเก็บไว้ทานกินได้นานๆนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชม นะคะไข่จะเริ่มตึงนะคะทุกคนนี่เห็นไหม พอเราเอาไปไว้นะคะทุกคนลักษณะของไข่เวลาเอามา ทำแกงหรือว่า แล้วเราก็คนนะคะ ปึ๊บปึ๊บนะคะ นี่เลยค่ะ เราแพ็คใส่ถุงกันนะคะ มาค่ะ ทุกคนมาค่ะมาค่ะ นี่เราก็จะตักใส่ถุงแล้วนะคะ นี่คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมทุกคน ก็จะประมาณนี้นะนี่ ก็จะประมาณ ไม่ต้องคนเราได้1ถุงแล้วนะทุกคนนี่ ถุงหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะนี่ อันนี้1ถุงค่ะที่เราตักใส่ไว้นะคะ ประมาณนี้หลังจากเอาน้ำออกแล้วนะ เราไม่มี